คุณบาร์บี้ตอนเจอฝาแฝดไปชมกันเลย ลาลาลาไปที่เดินเที่ยวดีกว่าแฮะ รู้สึก ปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำ โอ้ยเฮ้ยต้องรีบเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเราห้องน้ำอยู่ทางไหนเนี่ยฉันเพิ่งมาด้วยสิโอ้ยฉันไม่รู้สิได้ฮะไปถามคนตรงนั้นดีกว่า เฮ้ย เอ่อ คุณคะ ไม่ทราบว่าห้องน้ำไปไหนหรอคะ ไปทางไหน เออ คะ อ๋อ ห้องน้ำอะไปทางนั้นนะคะ ฝาแฝด นี่นะ อ๋ออย่าตกใจกันได้แล้วเฮ้ย โอ้ฝาแฝดนี่นะ สวัสดี ยินดีที่รู้จักนะ เอ่อ ทำไมล่ะ อ้าว เสร็จแล้วจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ก่อนนะ บ๊าย